ค่ะนี่ก็จะเป็นของดาดาพารวยพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดฮานอยเมื่อวานมีไผได้ไผตามของดาดาพารวยไหมคะ เพราะว่าของดาดาพารวยเข้าไปที่รอบพิเศษ 1221 เนาะค่ะเนาะเข้าตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านเพราะว่าให้แค่3หางพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ปิดท้ายด้วย VIP รอบ VIP เข้าไปที่5445มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของดาดาพารวย ตามต่อ ดาดาพารวยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย4กับ5เอ้ย5กับ6พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย5กับ6 2ตัว3หาง5 6 2 5 3 2 3ตัว3หาง4 5 6 1 2 5 1 3 2 3 2ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีแค่3หางเนาะค่ะเนาะ3ตัวเน้นหมดเลยแล้วก็3 2ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง5 6แล้วก็2 5แล้วก็3 2เนาะค่ะเนาะเอาไปต่อเป็นของใครกับขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเอาดีใจกับคนที่ได้ผู้ใดยังบ่ทันได้ตามต่อ ของแมวน้อยนำโชคเมื่อวานก็เข้าไป2รอบ ไปรอบปกติ5775แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ VIP 3773 73ตรงๆพ่อแม่พี่น้อง73ตรงๆเอามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะตามแมวน้อยนำโชคให้มา รูด4นอยถึง5นอย8กับ3 2ตัว4หาง80 82 03 63เบิ้ลจะเป็น88 3ตัว2หาง888 682 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่80 82แล้วก็63เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของซองสุวรรณพ่อแม่พี่น้องของซองสุวรรณซองสุวรรณก็ได้ไป2รอบหมู่บ้านรอบกาชาด0110แล้วก็ปิดท้ายอีกรอบพิเศษอีกก็0110อีกพ่อแม่พี่น้อง01ไป2รอบเกือบแตก3ตัวแล้วเด้นี่113เนาะของรอบพิเศษ1 2 112เนาะ221 112เนาะ จับแตก3ตัวมื้อนี้จับตามองพ่อแม่พี่น้องอะถ้าผู้ใดจะตามของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย8กับ0 2ตัว4หาง86 87 06 07เบิ้ลจะเป็น88 00 3ตัว3หาง806 807 880 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่86แล้วก็09โอ้07อุ้ยเบาคักเบาเนี่ยเนาะ3ตัวเน้นหางเดียว807เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเนาะเป็นของผู้ใดกราบขอบคุญขอบคุณซองสุวรรณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งซองเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้าก็ได้ไป2รอบคือกันพ่อแม่พี่น้องจูๆเนาะ ไปรอบสามัคคี1331ค่ะแล้วก็ต่อด้วยรอบพิเศษ รอบพิเศษกัน1221ค่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เข้าแต่ตัวเน้นเด้อนี่ของเลขลับนางฟ้า วันนี้วันใหม่ไปใหม่ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย2กับ4 2ตัว4หาง20 21 40 41เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว3หาง240 241 2442เด้อค่ะ2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่40 41 3ตัวเน้น2หาง240แล้วก็241อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้า แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็ได้ไป1รอบรอบปกติเนาะค่ะเนาะไปรอบปกติพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบปกติ เข้าไปที่7 57ตรงๆเนาะ แล้วก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอแช่ใจให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย6กับ8 2ตัว4หาง69 60 89 80เบิ้ลก็จะเป็น66 88 3ตัว3หาง689 680 686 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่8 9 8 0 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว680แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณช่อเชษไส้นุ่มหน่อยนะมุ่นคนรูปรอที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ เลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุด อ่ะของเซียนหนุ่มก็ได้ไปรอบสามัคคี ไป 9009พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้ใดเปลี่ยนแฟนคลับจับตามองสายขยันไปฮานอยกัน เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย2กับ4 2ตัว4หาง20 21 40 41เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว3หาง240 241 2 442 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่20แล้วก็40 3ตัวเน้นหางเดียว240เด้อค่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขล็อกจิกพารวย ล็อกจิกพารวยไปรอบสามัคคีหนึ่งรอบเนาะ ไปที่31ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขล็อกจิก ให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย5กับ7 2ตัว4หาง52 53 72 73เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว3หาง572 573 557 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่72 73 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว572โอ้573พ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามของดารามาดามไปรอบเฉพาะจิตรอบที่หายาก เน้นให้รอบพิเศษเด้อดารามาดามเอ้ยเจ้าอย่าไปรอบเฉพาะจิต FC เพิ่นหายากเนาะเอามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของดารามาดามมื้อนี้ มาดามให้วันนี้รูด4นอยถึง5นอย2เม็ดเดียว2ตัว4หาง23 24 25 26เบิ้ลจะเป็น22 3ตัว3หาง223 245 256 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่24 25 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว245แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดาม แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาติดตามชมเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะแล้วต่อไปเป็นของเลขมีที่มาเจ้าบ่ไปน้ำโมติเลขมีที่มา เป็นจังใดแต่ว่าลาวสามัคคีเข้าคักเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลังจากคลิปนี้เราจะเป็นลาวสามัคคีเข้ากันไปหลายคนมากเนาะ อ่ะ ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้ รูด4 นอยถึง5 นอย1กับ3 2ตัว4หาง 19 10 39 30 เบิ้ลจะเป็น11 33 3ตัว3หาง139 130 113 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปสองแมน2ตัวเน้น2หางพ่อแม่พี่น้องเว่าไปเว่ามาหลงของเพิ่นบาท2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่1039 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว139แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มากราบขอบคุญขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ